มาปอกกล้วยทำกล้วยบวชชี กล้วยบวชชีเนี่ยกำลังเนี้ยกำลังกินเลยต้องเอากล้วยสีกระดังงาทำ มันจะกินเคี้ยวหนึบถ้าใช้กล้วยงอมแล้วมันจะเละแล้วแต่คนชอบด้วยนะ บางคนก็ชอบเละบางคนก็ชอบกล้วย เอ่อเปลือกสีดอกกระดังงาเนี่ย เทกะทิลงไป เดี๋ยวรอกะทิเดือด กล้วยขาวเลยไหม แช่น้ำเกลือกล้วยขาว ถ้าเอาไปเชื่อม เชื่อมต้องแช่น้ำปูนเพื่อให้กล้วยแข็ง ไม่เละเวลาเชื่อม ยายจะใส่ทั้งน้ำตาลทรายและน้ำตาลปี๊บนะ และก็เกลือ เกลือนิดหน่อย ปลายช้อนชา ทำของหวานทุกอย่างต้องใส่เกลือ นิดนึงเพื่อตัดหวานแล้วมันจะกลมกล่อม ถ้าเราไม่มีเกลือใส่นะ จะหวานเจี๊ยบไปเลย อันนี้ยายก็ทำน้อย ทำแค่กล้วยแค่แปดลูก เดือดแล้วนะคะ ได้ที่แล้วก็ใส่น้ำตาล ชิมชิมชิม โอเคหวานได้ที่แล้ว เดี๋ยวยายใส่เกลือหน่อยก่อน ไม่มีคนถ่ายให้ถ่ายเองทำเอง ใส่ไปหยิบมือ อืมโอเคกลมกล่อมแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อย อร่อยเวอร์วัง ถ้าใครมีใบเตยก็ใส่ใบเตยเข้าไปก็จะหอมอันนี้ยายไม่มีคือ สูตรเร่งด่วนหิวก็ทำเลยมีของในบ้านก็ทำเลย ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ทำกินให้ดูไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เออสอนทำกินสอนทำขายไม่ใช่นะ สอนทำกินอย่างเดียวทำกินแบบง่ายๆมีอะไรในบ้านเราก็มา ทำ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  อร่อยเหมือนกันไม่ต้องไปซื้อด้วย โอเคอันนี้ยายก็พอแล้วนะคะ กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ติกดติดตามให้ยายด้วยนะคะสวัสดีค่ะ